วันนี้นะก็เป็นวันที่เราเขาเรียกว่า test ระบบอาหารทั้งหมดก่อนที่จะเปิดเต็มรูปแบบนะครับ วันที่ 15 นี้ก็อันนี้จะเป็นbreakfast all day breakfast ของเรานะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีพิซซ่า อันนี้เป็นพิซซ่าไซส์ 9 นิ้วนะ ไม่ได้ชื่อพิซซ่า 9 นิ้วนะแต่เป็นไซส์ 9 นิ้ว อันนี้เป็นหน้าชีส ส่วนอันนี้เป็นเขาเรียกว่า breakfast burrito ส่วนอันนี้เป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่รัก โคซองเหรอ โคซองครีมชีส อะไรนะ cream cheese blossom นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกาแฟที่เมื่อเช้าเรา test พวกเครื่องดื่มทั้งหมดใช่ไหมน้องโบ น้องโบก็จะดูในส่วนของกาแฟนะ แล้วเราก็กำลังอบพิซซ่าเพิ่ม อันนี้เป็นหน้า อะไรนะ
This is meat lover.
เพปเปอโรนีอันนี้ meat lover นะฮะ แล้วเราก็จะมีกล่องใส่ให้ด้วยนะ ถ้าใครซื้อจากทาง Grab หรือซื้อกลับบ้าน ก็จะมีกล่อง เป็นกล่องพิซซ่าแบบนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ test อาหารทั้งหมดที่จะเอามาขายในร้านวันที่ 15 นี้นะครับ เพราะว่าครัวของเรากำลังเดินทางมาอยู่ ยังไงก็
ใช่มันที่
ฝากด้วยนะ
มีข้าวเยอะ
อะไรนะ พูดอะไรนะ
มีข้าวเยอะ
มีข้าวเยอะอะไร
ป้า
อาจ๋า
ใช่ตรงนี้มีข้าวเยอะ
มีข้าวเยอะมีพิซซ่าข้าวเยอะ โอเคนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะฮะ
นะป้าป้าข้าวก่อน
อะไรนะ
ไม่โชว์
โชว์อะไร
ทำมีโคโค่
โคคาโคลา โอเคครับผม เจอกันที่ร้านพิมพ์รับเฮาส์2จ้า